รวยอื้อขนาดนี้เลี้ยงภรรยาได้ถึง2 คน ทำธุรกิจอะไร หนุ่มกะลารายได้พุ่งไม่ธรรมดาจริงๆ นอกจากจะเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงแล้ว หนุ่มกะลายังมีธุรกิจที่ทำด้วยก็คือ เป็นผู้บริหารในห้างหุ้นส่วนจำกัด ดำเนินกิจการเกี่ยวกับธุรกิจบันเทิงอย่างน้อย1แห่ง ดังนี้ ห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ 365 ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ จดทะเบียนเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน 2557 หรือดำเนินกิจการมาแล้ว รวม 8 ปี 6 เดือน โดยมีทุนจดทะเบียนปัจจุบัน 1 ล้านบาท อยู่ในประเภทธุรกิจ กิจกรรมของบริษัทตัวแทน และสำนักงานคัดเลือกนักแสดง โดยมีวัตถุประสงค์ในการประกอบกิจการให้บริการติดต่อประสานงานนักร้อง นักแสดง นายแบบ โดยกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ 365 มีด้วยกัน 4 คน ประกอบด้วย หนุ่มกะลา หรือนายนพสินแสงสุวรรณ ซึ่งลงทุนด้วยจำนวนเงินสด 500,000 บาท นางสาวเพ็ญชุลีหนูแก้ว ลงทุนด้วยจำนวนเงินสด 480,000 บาท นางสาวพนิตาแสงสุวรรณ ลงทุนด้วยจำนวนเงินสด 10,000 บาท และนางสาวสรุดาสิทธาจารย์ ลงทุนด้วยจำนวนเงินสด 10,000 บาท ส่วนด้านการเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ 365 จากงบการเงินนำส่งปี 2565 พบข้อมูลว่ามีรายได้รวม 14 ล้านบาท รายจ่ายรวม 12 ล้านบาท โดยมีสินทรัพย์รวม 19 ล้านบาท และหนี้สินรวม 5 ล้านบาท โดยผลประกอบการมีกำไรสุทธิ 2 ล้านบาท ทั้งนี้หากดูผลประกอบการย้อนหลัง 5 ปี พบข้อมูลทางด้านการเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทองบริบูรณ์ 365 มีดังนี้ ปี 2561 กำไรสุทธิ 2,100,000 บาท ปี 2562 กำไรสุทธิ 2,600,000 บาท ปี 2563 กำไรสุทธิ 1,200,000 บาท ปี 2564 ขาดทุนสุทธิ 1,600,000 บาท และปี 2565 กำไรสุทธิ 2,010,000 บาท